วันนี้เสือน้อยลีโอมีสามคิวงานค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ อัปเดตความเคลื่อนไหวลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอค่ะ โพสต์จาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้นะคะ แม่แม่นี่เนาะก็จาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ตารางเดินสายโปรโมทลีโออธิปมาแล้วครับ ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับผมได้ในวันและเวลาที่เป็นรายการสดได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ แฮชแท็กหมดดวงฤทัยแฮชแท็กลีโออธิป แฮชแท็กลีโออธิปแฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ วันนี้นะคะน้องก็มีสามคิวงานนะคะแม่แม่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ สิบนาฬิกานะคะก็เป็นคมชัดลึกบันทึกเทปค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาเนชั่นทีวีบันทึกเทป แล้วก็ สิบสี่นาฬิกาคลื่นเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยนะคะ เป็นไลฟ์สดนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับสามารถพิมพ์พูดคุยกับลูกชายได้นะคะสำหรับรายการ ลูกทุ่งรักไทยนะคะเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยก็เข้าไปที่เพจนะคะของ เพจข่าวลูกทุ่งนะคะแม่แม่เข้าไปฟังแล้วก็เข้าไปรอตรงนี้ได้เลยนะคะ เข้าไปรับชมด้วยกันนะครับจาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ก็แชร์โพสต์ของเพจข่าวลูกทุ่งรักไทยนะคะ เพจข่าวลูกทุ่งรักไทยเขาโพสต์ไว้เมื่อวานนี้นะคะมาเจอกันพ่อพ่อแม่แม่ห้องค่ะ ห้องข่าวรับแขกแอดช้างไทยเตรียมเปิดห้องต้อนรับลูกทุ่งหนุ่มเสียงดีลีโออธิป ลูกชายแห่งชาติอีกหนึ่งคนของพ่อพ่อแม่แม่กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดหมดดวงฤทัยพลาดไม่ได้อังคารที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะวันนี้เนาะก็เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตาม มาเฝ้าหน้าเพจ เพจข่าวลูกทุ่งกันเยอะๆนะคะ ก็วันนี้แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็เข้าไปที่ Facebook เนาะแล้วก็พิมพ์คำว่าเพจข่าวลูกทุ่งนะคะแล้วก็เข้าไปรอนะคะพูดคุยกับลูกชายได้นะคะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะก็อย่าลืมนะคะ เพจข่าวลูกทุ่งค่ะเมื่อวันเด็กที่ผ่านมานะคะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับได้เข้าไปชมใน Facebook ของน้องลีโอหรือว่า Facebook ของแม่เพนกันบ้างหรือเปล่าคะน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับวันเด็กที่ผ่านมาน้องลีโอกับแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะบ้านรักลีโอเขาก็ร่วมกันทำกิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะในวันเด็กก็น้องลีโอก็ไปร้องเพลงให้เด็กๆฟังแล้วก็ร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็แจก ของขวัญวันเด็กนะคะเป็นภาพที่น่ารักมากๆอยากให้แม่ๆเข้าไปชมกันนะคะที่ Facebook ของน้องลีโอไมค์หมดหนี้หรือว่า Facebook ของแม่เพนของป้ากบก็ได้นะคะสิริสิริสิรินาถอุ้ยขอโทษมันหนาวนะคะลิ้นรัวเนาะก็ไปไปชมกันได้นะคะเป็นภาพ กิจกรรมวันเด็กนะคะน่ารักน่ารักเนาะส่วนเพลงนะคะ หมดดวงฤทัยซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องลีโอนะคะตอนนี้ก็ยอดวิวเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะคะ ยอดวิววันนี้ล่าสุด อ่า หมดดวงฤทัยล่าสุดนะคะวันนี้วันที่สิบสี่มกราคมขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะคะอยู่ที่ สามแสน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบสอง วิวค่ะก็ติดสิบสองในมาแรงนะคะอันดับเพิ่มขึ้นนะคะแม่ๆเข้าไปฟังกันเยอะๆนะคะใครยังไม่ได้ฟังก็เข้าไปฟังใครฟังแล้วก็ฟังอีกได้ค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์และก็ทุกแชร์ด้วยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ